อกจากจะความสวยงามถึงเรื่องบอกว่าหน้าตาแล้วนะ รูปร่างนี่ก็ไม่เป็นสองรองใครสำหรับน้องขวัญอุษามณี
ค่ะ
เพราะว่าหุ่นนี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ เอ้ย
ไอ้
curve อย่างงี้ไม่อย่างงี้ไม่อย่างงี้อย่างงี้ไม่เอาน่ากลัว
อย่างนี้อย่างนี้ เป็นอย่างนี้เลยนาฬิกาทราย
ค่ะค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าหนูเนี่ยไม่เคยที่จะแบบว่าปล่อยให้ตัวเองแบบว่า ย้วยหรือแบบว่าพุงป่องอะไรอย่างนี้เลยอ่ะดูแลแบบยังไงอ่ะ
ค่ะ คือ จริงๆก็มีบ้างพี่หอมแต่ว่าขวัญจะบอกว่าสิ่งที่ขวัญค้นพบมานะคะก็คืออย่างแรกเลยเราต้องรับประทานอาหารให้ครบ5 หมู่การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็การดื่มน้ำที่
อืม อ่า
มันเพียงพอต่อร่างกายเราที่เราต้องการใช่
อืมดื่มน้ำเยอะ เออ
และสิ่งที่สำคัญเลยนะคะก็คืออาหารเสริมค่ะเราก็จะมีตัวช่วยพิเศษเลยที่สามารถทำให้เราเนี่ยไม่กินจุกจิก
เฮ้ย อืม
เราทานมื้อหนึ่งทานเท่าเดิมแต่เรารู้สึกว่าอิ่มอยู่ได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็อย่างสมมุติว่าเราทานก่อนออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถช่วย
ค่ะ อ่ะ
burn เผาผลาญได้ดีขึ้นมากกว่าเดิม
ดูดิอ่ะดูเอวดิ
ใช
อะไรได้ข่นาดนั้นน่ะคุณแม่แบบอิจฉามากเลยอ่ะต้องหักเอวอย่างนี้เลยนะเนี่ย
จะทำ แล้วก็คือที่เอวมัน
<laughs> ขอดูหน่อยดิคุณผู้ชมดูอ่ะ
คือ
LS น่ะจริง
ใช่
นี่
คือที่เอวมันบางเพราะว่าเราขับถ่ายดีด้วยค่ะ
เราข้างๆหนูไม่มีเลยอ่ะอะไรขนาดนั้นน่ะแต่ว่าเขา
เออ เขมวไม่ทันเลยพี่อ๋อมอ่ะ
<laughs> ไม่จะบอกว่าหนูกินเก่งด้วยนะ
ใช่ขวัญเป็นคนทานเก่งมากกินเก่งมากเพราะว่าความสุขของเราคือเราทำงานเหนื่อยใช่ไหมคะเราก็ต้องรับประทานอาหารที่มันอร่อยของอร่อยให้กับรางวัลชีวิตของเราแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องมีทางเลือกมีตัวเลือกที่ดีที่สุดซึ่งขวัญว่ามันเป็นอาหารเสริมมานาไดเอทอันเนี้ยค่ะ
เออ อืม อืม อ่า ค่ะ ตัวนี้เหรอที่เป็นตัวช่วยของขวัญอุษามณี
ใช่ ใช่เขาเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยค่ะแล้วก็
อ๋อ
supplement ของเขาทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมาจากธรรมชาติ
อ๋อ
ค่ะ เขาก็จะช่วยเรื่องแบบทำให้เรารู้สึกสบายท้องขึ้นเวลาเราทานไขมันทานคาร์โบไฮเดรตเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ เออ แล้วยังไงอะลูกคือทานยังไงอะ
ทาน2เม็ดเลยค่ะ2เม็ดก่อนอาหารก็คือมื้อกลางวันกับมื้อเย็นเอาเพราะว่ามื้อเช้าเราต้องเอาสารอาหารไปเลี้ยงสมอง
อืม อืม อืม
ค่ะง่ายๆแล้วก็ใช่กลางวันกับตอนเย็น2 เม็ดแล้วก็ดื่มน้ำตามใช่ค่ะ
ก็คือทานกลางวัน กับเย็น อ่าแค่นั้นเลย แล้วหนูทานระยะเวลาแค่ไหนหนูถึงรู้สึกว่าแบบโอ้โหรูปร่างเราแบบดีขึ้น
จริงๆตั้งแต่ครั้งแรกเราก็รู้สึกแล้วนะคะอย่างสมมุติว่าถ้าเราไปทานบุฟเฟ่ต์ทานหมูกระทะอย่างเงี้ยเพราะว่าเราต้องไปทานกับพนักงานใช่ไหมคะดักเลยเราทานก่อนเลยแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม อืม ดักเลย เออ <laughs> เหมือนกันเลยเออ
ได้มีความสุขได้เรากินได้แล้วเราก็
มั่นใจขึ้น
มั่นใจแล้วตอนเช้าเราตื่นมาแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ้ย perfect สวยเหมือนเดิม
เออ เออแล้วก็แบบว่าควบคู่กับการออกกำลังกายไปด้วยทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ไปด้วยถูกไหมลูก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคือดื่มน้ำเยอะๆ
เออ ค่ะ
ทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยเปล่งปลั่งค่ะ
บอกเลยนะว่าบอกว่าเขาเรียกว่าตัวช่วยของดาราหลายๆคนนะมันก็มีเยอะแยะมากมายถูกไหมลูกแต่ว่าวันนี้หนูบอกเลยว่าวันนี้มานาไดเอทมาทั้งทีเนี่ยมีสิทธิพิเศษมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมอยู่อยากสวยเหมือนขวัญอุษามณียังไงบ้างเอาเลิศๆนะพิเศษ
ค่ะใช่ ค่ะคือขวัญมีโปรโมชั่นมาฝากนะคะก็จะเป็นมานาไดเอทค่ะ1กล่อง290บาทนะคะ2กล่อง490บาท4กล่อง890บาทค่ะหรือว่าจะโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะก็คือเบอร์โทร
อืม เฮ้ยเลิศ
884 2911 ค่ะ หรือว่า Line ID นะคะ จะเป็น @manaskincare ค่ะ และที่สำคัญนะคะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
เลิศมากอ่ะมาย้ำอีกทีนะคะ บอกเลยว่าวันนี้น้องขวัญมาจัดเต็มมาก ๆ เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ
มานาไดเอท1กล่องเท่าไหร่ลูก
290 บาทค่ะ
2 กล่องเท่าไหร่คะ
490 บาทค่ะ
4 กล่องเท่าไหร่คะ
890 บาทค่ะ
แม่ว่า4กล่องคุ้มไปเลยค่ะ แล้วเบอร์โทรล่ะคะ
เบอร์โทรนะคะ 081 ค่ะ 884 2911 ค่ะ
แล้วก็ Line ID
สกินแคร์มานาสกินแคร์ค่ะ
จะส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะ น้องขวัญแล้วอย่างนี้คือว่าเราก็คุ้มนะ
ค่ะ
คือหมายความว่าคือถ้าเกิดวันนี้โปรโมชั่นขนาดนี้เนี่ยหนูไม่เคยจัดโปรอย่างนี้มาที่ไหนเลยใช่ไหม
ไม่เคย ไม่ จัดโปรแบบนี้พิเศษแบบนี้ไม่มีค่ะ มีที่นี่ที่เดียว แต่ว่าขวัญจะบอกว่าที่เขาพิเศษก็คือ นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะมีอยู่ที่มานาไดเอทค่ะ
อืม
แล้วที่สำคัญในอย่างหนึ่งคือ ไม่ต้องกลัวเรื่องสารเคมี เพราะว่า
ค่ะ
ของเขาสารสกัดจากธรรมชาติทั้งสิ้นเลย
อืม มันมีอะไรบ้างตัวที่แบบเด่นๆของเขาในสารสกัดของเขาอะลูก
อ๋อคือทุกตัวจะช่วยทุกตัวจะช่วยเรื่อง
ทุกตัวจะช่วยเลย
การเผาผลาญเรื่องการสบายท้อง ดักจับไขมันทุกสิ่งทุกอย่าง
คืออีกอย่างหนึ่งคุณแม่นะคิดว่าคุณแม่เป็นคนที่เวลาทานอะไรอย่างนี้ไปแล้วอะบางตัวเนี่ยมันทำให้เราปวดบิดอันนี้ไม่ปวดบิดเลยใช่ไหม
perfect เออ ไม่ค่ะ เพราะว่าอันนี้สิ่งที่สำคัญก็คือจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นธรรมชาติเรามาจากธรรมชาติธรรมชาติจะไม่ทำร้ายเรา
อืม รักมากที่สุดตอนนี้นะอ่ะโปรอีกสักครั้งเอาโปรโมชั่นแบบพิเศษพิเศษไปเลย
1 กล่องนะคะ 290 บาทค่ะ
จ้ะ
2 กล่อง 490 บาทค่ะ
อืม เลิศ
4 กล่อง 890 บาทค่ะ
ค่ะ
หรือว่าจะโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมค่ะเผื่อมีใครอยากเป็นตัวแทนนะคะ
เออ
ก็คือเบอร์โทร 081 ค่ะ 884 2911 ค่ะ หรือว่าจะเป็น Line ID ก็ได้ค่ะ แบบว่าขนเพื่อนกันมาเยอะๆแล้วก็มาแชร์กันนะคะ
อืม
แล้วก็ร่วมกันสั่งได้
ค่ะ
ก็คือ @manaskincare ค่ะ
อ่ะ
ที่สำคัญก็คือจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
โอ้ยหุ่นดีขนาดนี้นี่นะบอกเลยว่าให้มานาไดเอทดูแลนะคะคุณแม่บอกเลยว่า4กล่องจัดไปเลยค่ะ890 บาทเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าคุณซื้อ1กล่องคุณแม่ว่ามันไม่คุ้มแต่ถ้าเกิดว่าใครมีเงินแค่นี้1กล่องก็ได้นะไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่า4กล่องคุ้มกว่าหนูขอดูเม็ดมันหน่อยลูก
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ คือเขาพกพาง่ายด้วย
ยังไงอะลูก อ๋อเป็นแบบนี้
คือใช่เป็นแบบนี้คือแค่ฉีกซองใช่ไหมคะ
ปึ๊บแล้วข้างในมันเป็นยังไงไหนคุณแม่ดูหน่อยสิ
แล้วก็ข้างในจะเป็นเม็ดค่ะ แบบนี้แล้วเราก็พกใส่กระเป๋า
อ๋อเป็นแบบนี้เลย เฮ้ยง่าย
ใช่พกใส่กระเป๋าได้หรือว่า ก็ได้
<laughs> ยัดเหรอไม่ต้องยัดเรามีอยู่แล้ว <laughs> เออเออ
มีใส่กระเป๋าได้ แล้วเวลาเรากินบอกว่าแป๊บนึงค่ะ
อ่า
wait a minute อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กิน2
เอ อ
เม็ด
ก็เราไม่ต้องอดอาหารเราก็ทานอาหารเป็นปกติถูกไหมลูก
ใช่ค่ะ คืออยากทานอะไรทานเลย
เออ
แล้วก็ที่สำคัญนะคือระหว่างวันเนี่ย
อืม
เราจะไม่กินจุกไม่กินจิกคือผู้หญิงอาจจะอ้วนเพราะว่าอยากกินนู่นอยากกินนี่คือไม่อิ่มไม่พอ
อืม นี่ไงเป็นเลยเนี่ยอ่ะเดินรอบหนึ่งโชว์หุ่นนิดนึง